ถามนิดนึงค่ะว่าปกติเนี่ยเราจะเคยเห็นพระพุทธรูปเนี่ยที่เป็นปางต่างๆถูกต้องนะอย่างเช่น
นี่ถ้าคนชอบนอนก็ปางไสยาสน์
มีนะคะปางสายญาติก็มี
หรือว่าปางห้ามญาติได้ไหม
ปางห้ามญาติปางสมาธิก็มีหมดค่ะแต่วันนี้ที่จะพาพี่แบงค์แล้วก็คุณผู้ชมนะคะไปดูนะคะบอกเลยนะคะว่าเป็นพระพุทธรูปอีกหนึ่งปางที่ไม่เหมือนใครแน่นอนแล้วก็แปลกมากๆซึ่งในประเทศไทยมีเพียง2แห่งเท่านั้นค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมนะคะไปกันที่วัดท่าฬ่อตำบลท่าฬ่ออำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรค่ะซึ่งวัดแห่งนี้นะคะเขามีตำนานพระพุทธเจ้าเข้านิพพานก็คือเท้าโผล่ค่ะจากโลงไม้ซึ่งในประเทศไทยมีเพียง2แห่งเท่านั้นคือที่วัดท่าฬ่อแห่งนี้นะคะแล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือวัดศรีมหาธาตุวรวิหารจังหวัดพิษณุโลกนั่นเองค่ะโดยปรางพระพุทธเจ้าเข้านิพพานองค์นี้นะคะสร้างด้วยทองสำริดนิพพานในท่านอนตะแคงในโลงค่ะซึ่งเท้าทั้งสองข้างก็โผล่ออกมาจากนอกโลงด้วยนะคะนี่เนี่ยแบบนี้ค่ะพี่แบงค์
ครับ ครับ ยังไงฮะ อ๋อ
ก็คือแบบว่า
ทะลุออกมาเลย
ทะลุออกมาแปลกไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะคะแต่พระอุโบสถหลังนี้ค่ะสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ.
ครับ
2410 ค่ะหรือประมาณรัชกาลที่ 4 แล้วก็เชื่อว่าน่าจะสร้างขึ้นมาในสมัยเดียวกันด้วยนะคะทั้งสองแห่งนี้โดยพระพุทธรูปปางเข้านิพพานค่ะสร้างตามคติทางพระพุทธศาสนาเถรวาทนะคะแบบมอญโดยอิงเหตุการณ์ตามพุทธประวัติที่ทรงแสดงอภินิหารเพื่อรอพระมหากัสสปะ พระอัครสาวกคนสำคัญนะคะที่มาไม่ทันเข้าเฝ้าขณะพระพุทธองค์ดับขันปรินิพพานนะคะพระพุทธเจ้าจึงยื่นพระบาทออกมาจากนอกหีบศพนะคะเพื่อรอให้พระมหากัสสปะเนี่ยกลับมาถวายพระเพลิงพระบรมศพได้ทันนอกจากนี้นะคะที่วัดยังคงมีวัตถุมงคลหลวงปู่ภูพระเกจิอาจารย์ชื่อดังที่จัดสร้างไว้ตั้งแต่ปี 2460 ค่ะเช่นพระเนื้อผงดำพิมพ์ตะกรุดมหาอุด
โอ้โห
แหวนพิรอดเหรียญใบมะยมเหรียญแปดเหลี่ยมนะคะที่โด่งดังที่สุดเลยก็คือเหรียญหางแมงป่องเนื้อตะกั่วชินเงินนั่นเองค่ะ
โอ้โห โอ้โห มีแต่วัตถุมงคลนะเบรก2นี้จัดเต็มเลยนะ
สุดยอดไหม เพื่อพี่แบงค์แล้วค่ะงานนี้
เครื่องรางของขลังนะฮะแล้วก็สถานที่ไหนศักดิ์สิทธิ์นะเรามาฝากคุณผู้ชมนะครับเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะ
<laughs> ค่ะ ได้